สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแสดงวิธีการตอนกิ่งมะนาว อุปกรณ์มีดังนี้ 1. ถุงร้อน 2. มีด 3. เชือก ตัดให้พอดีค่ะ 4. ขุยมะพร้าว นำขุยมะพร้าวใส่ถุงและมัดให้แน่น ตัดถุงตรงกลางเตรียมไว้ในลักษณะนี้ เลือกกิ่งมะนาวที่สมบูรณ์ในการตอนนะคะ ใช้มีดกรีดเปลือกมะนาวออกให้เป็นลักษณะดังนี้
นำขุยมะพร้าวที่เตรียมเอาไว้ มาห่อตรงกิ่งมะนาว แล้วมัดให้แน่นค่ะ
มัดแล้วจะได้ในลักษณะดังนี้นะคะ รอประมาณ 20-25 วันมะนาวที่ตอนเอาไว้จะมีการออกรากค่ะ